บางวันก็เสื้อสี ดำบางวันก็เสื้อสีส้มนะครับ ทีมช่าง อันนี้ก็เสื้อสีดำ นะครับทำ30แต่แสดงอยู่70นะฮะ <laughs> สุดยอด อันนี้คือเป็นระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์ครับคุณผู้ชม โอ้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 
อันนี้
เพิ่งเจาะเมื่อวานนี่
วัน
น้ำเต็มท่อ2 นิ้ว
เออ
เอ้ายายในรันจวนอยู่ไหนอ่ะ
ไปซื้อกับเขาวอยู่
เอายายมาเบิ้งน้ำนี่
เนี่ยแฟนมึงเอาเอง
ปาดน้ำคือดีแท้เนาะเจ้าที่
เอาเรื่องมาแน่นี่มา
เจ้าทาง
ใกล้ๆนี่มา
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นคือให้น้ำได้ดีแท้เนาะ
โอ้ยน้ำงามงามแต่ที่โตวันน้องนี่
เนี่ย เตอร์ลงลึกเท่าไหร่ครับ
7 ท่อน เนียน
48ครับผม47 28พอเพิ่นปัก 30นะครับ
อันนี้ก็
ปัก32เจาะ คือมันเหลือ
ไหน
จากก้นบ่อมันจะ4 เมตร5 เมตร
โอ้ น้ำไม่ค่อยมีกลิ่นเลย
บ่มันเป็นน้ำทาง
แมนบอลด็อกเตอร์บ่ได้เอาเครื่องมาวัดดูว่ามันมีค่าเท่าไหร่
เดี๋ยวเราจะวัดอยู่อ่ะนี่คุณผู้ชม อันนี้
กินมันรู้พี่เพราะว่าน้ำทางเลยนะ
สมพรเนาะแมันบ่
ครับผม
เป็นผู้ที่จะใช้น้ำเดี๋ยวก็ค่อยต่อลงไปนู่น
น้ำน้องนี่ตะกี้ซ้ำตู้ตู้อยู่นี่
อัตโนมัติครับ มืดมาก็ดับเอง เช้ามา
ว่า จะถามด็อกเตอร์อยู่
ก็ติดเอง
ถ้าเกิดว่าเราเปิดไว้ตลอดน้ำไม่มีเครื่องมันจะตัดอัตโนมัติไหม
มันจะขึ้นสัญลักษณ์เตือนอยู่ครับ ล็อกไว้ นะฮะเป็นระบบอัตโนมัติ
ครับผม
อันนี้เอ๋ตำจอก
พอแล้วไป
เป็นชิปตาเจ้าเสียยังอ่ะ
จอกปาก
เสร็จแล้วครับ
ไปเลย
โอเคครับคุณผู้ชม อยู่แถวบ้านหนองงูเหลือมเนี่ย สู้ๆร้อนดีเหลือเกินครับนุ่นแดดเป็นทรงกฎอยู่